ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะ Mommy Tee News มาแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้แน่นอนว่าเราอยู่ที่การเยียวยาเราชนะม.33เรารักกันนะคะ เพราะว่าม.33เรารักกันเขามาท้ายสุดเลยนะคะ คลิปนี้นะคะ อยากจะบอกหลายๆคนเลยนะคะ ที่ยืนยันตัวตนเป๋าตังไม่ผ่านอย่าเพิ่งปวดหัวกันค่ะ มีอีกวิธีนะคะ ที่จะมาช่วยในการยืนยันตัวตนแทนแอปเป๋าตังได้นะคะ หลังจากผู้ประกันตนม.33 ที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ม.สามสิบสาม เรารักกัน และผ่านการตรวจสอบสิทธิ์และทราบผลว่ามีสิทธิ์ได้รับ สี่พัน บาทอีก ทั้งจะต้องยืนยันตัวตนในแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อรับเงินโอนรายสัปดาห์จำนวน หนึ่งพัน บาท จนกว่าจะครบ สี่พัน บาท แต่ก็มีผู้ได้สิทธิ์ม.33 เรารักกันบางคนนะคะ ติดขัดเรื่องการยืนยันตัวตนในแอปพลิเคชันเป๋าตังจนเกิดข้อกังวลว่าจะได้รับเงิน สี่พัน บาทหรือไม่ วันนี้นะคะมีตัวช่วยที่ทำให้ผู้ได้รับสิทธิ์ยืนยันตัวตนในโครงการม.33เรารักกันได้ยืนยันตัวตนง่ายขึ้นนะคะ ซึ่งการยืนยันตัวตนนั้นสามารถทำเองได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม สีเทารุ่นใหม่ของธนาคารกรุงไทยนะคะ โดยวิธีการหาตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทยสีเทามีวิธีง่ายๆก็คือให้เราเปิดแอป Google Map นะคะ พิมพ์คำว่า เอ ที เอ็ม กรุงไทยยืนยันตัวตนค่ะ แล้วพอเราหาเจอนะคะ ก็นำบัตรประชาชนไปทำรายการที่ตู้ใกล้คุณได้เลยนะคะ ส่วนวิธีการยืนยันตัวตนผ่านตู้ เอ ที เอ็ม กรุงไทย สามารถทำได้นะคะ โดยการค้นหาตู้ เอ ที เอ็ม สีเทา ที่สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านแอปพลิเคชัน Google Map นะคะ จากนั้นเลือกช่องค้นหาพิมพ์ เอ ที เอ็ม กรุงไทยยืนยันตัวตนนะคะ ซึ่งเมื่อเราเจอตู้สีเทาแล้วนะคะ แล้วก็นำบัตรประชาชนขึ้นมานะคะ ไปที่ตู้ค่ะ แล้วก็เลือกเมนูยืนยันตัวตนโดยไม่ต้องใช้บัตร เอ ที เอ็ม นะคะ หลังจากนั้นเราก็ยืนยันการเป็นเจ้าของบัตรประชาชนค่ะ แล้วก็กดยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลพิสูจน์ตัวตน แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็เสียบบัตรประชาชนค่ะ รอระบบตรวจสอบข้อมูลและยืนยันตัวตนของท่าน เมื่อระบบตรวจสอบเสร็จนะคะ นำบัตรประชาชนออกมาและดำเนินการต่อบนแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เลยนะคะ ซึ่งนี่ก็คือขั้นตอนการยืนยันตัวตนได้ผ่านการยืนยันแล้วนะคะ แต่ว่าเงินม.33เรารักกันนะคะ เราต้องไปใช้ในแอปเป๋าตังนะคะ เพราะว่าทางรัฐเขาโอนเข้าแอปเป๋าตังนะคะ มันสามารถยืนยันตัวตนได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม สีเทานี้ได้นะคะ แต่เวลาใช้เงินก็ไปที่ใช้แอปเป๋าตังเหมือนเดิมค่ะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ